คุณวิ่งนะครับคุณอยู่แค่นี้ครับคุณต้องฝึกยกขึ้นมาสูงๆบ้างยกขึ้นมา take take ขึ้นมาบ้างเพราะคุณ take เนี่ยคุณจะได้ไปไกลนะครับผมไปขึ้นเหลือไปเป็นคืบเลยนะครับผมถ้าคุณเขาเรียกเปิดสะโพกนะครับเปิด เปิดสะโพกก็เหมือนคนที่กางขาได้แบบนี้ก็จะมีเทคนิคในการเปิดเพื่อมันขาได้กว้างขึ้น ก็เหมือนการวิ่งถ้าเกิดคุณเปิดไม่ได้คุณก็ได้แค่นี้แต่คุณเปิดได้คุณจะได้แค่นี้แต่ถ้าเกิดความยาวแบบนี้ผม กางขาไม่ได้นะครับ ผมจะวิ่งกันนะ เพื่อน มาสิ
วิ่งไม่ทันค่ะ
accessory สอง หอมมาก เดี๋ยวเราผมลองเดินดูสั้นๆนะครับผมเดิน เหนื่อยไหม ไม่เหนื่อย
อะไรพี่
จบการแสดง
ถึงร้อยเมตรหรือยังเมื่อกี้เหนื่อยแล้ว
นอนพักผ่อน
ท่านี้โค้ชบอกว่าท่าหมดนะคะ
อ่าถ้าคุณวิ่งลงคอร์ดนะครับหรือว่าคุณวิ่งตราบใดถ้าคุณไม่มีท่าแบบนี้เกิดขึ้นแสดงว่าคุณยังไม่หมดนะครับเพราะแสดงว่ายังวิ่งได้อีกเยอะนะครับผมต้อง
หมดเลย
หอบเหนื่อยแล้วหูคือ คุยกับเขาไม่รู้เรื่อง ตัวสายอย่างนี้ใครถามอะไรก็ไม่ตอบเนี่ยนี่คืออาการแบบนั้น
เหมือนนึกภาพออก
แต่นึกว่าออกใช่ไหมครับถ้าเกิดว่า เราวิ่งกันคือเพื่อนวิ่งหลายรอบแล้วเราอยากจะ เป็นคนนิสัยดีทักทายอาจจะสวัสดีครับสวัสดีครับคือฝั่งนู้นไม่ทันได้สวัสดีเรารู้สึกว่าเฮ้ยกับเรามันไม่ทักเลยแต่ที่จริงไม่ต้องสงสารเขาเถอะแม้แต่แรงยกมือไหว้ก็ยังไม่บีก็มันเหนื่อยมากนะครับผมตัวตัวก็จะสายนะครับผมก็เข้าใจดีอยู่นะครับ ท่าดิวสำคัญนะครับ ดิว ดิวนะครับ นี่ดึงครับดึง ท่าดิวสำคัญนะครับเพราะว่าสามารถที่จะทำให้คุณวิ่งได้เป็นท่าพื้นฐานหรือว่าท่าที่ถูกต้องที่ส่งต่อไปยังที่สามารถทำให้เกิดความเร็วนะครับหลายท่าน ที่ผมเห็นใน YouTube นะครับส่วนมากแล้วจะทำลักษณะของท่าดิวของ ของขานะครับเข่าเข่าต่ำนะครับซอยอยู่นะครับเข่าสูงนะครับเตะหน้านะครับเตะหลังแบบนี้ครับเตะหลังยกตาเนี่ยครับแต่ไม่มีใครเคยสอนแบบนี้ สอนนี้น้อยมากครับดึงดึงดึงเคยสังเกตไหมครับว่าก่อนหน้านี้น้องเชอรี่ ผมได้ปรับท่าแค่ครั้งเดียวนะครับน้องเชอรี่จะไปลักษณะแบบนี้ ไปเหมือนเหมือนจะก้าวเส้นใจแล้ว บัตรเขาเรียกว่าอะไรนะสายใช่ไหม จะเข้าเส้นใจเหมือนจะจะที่หนึ่งแล้วไม่ไกลไล่แล้วหันหลังแบบนี้อยู่นี่ตลอดนะครับแต่ไม่ใช่ครับออกร้อยเมตรเขาก็ไปแบบนี้นะครับที่ถูกต้นเนี้ยแต่เดี๋ยวนี้เขาเริ่มรู้สึกรีแลกซ์ขึ้นเขาจะไม่ได้ไปแบบต้นแขนแบบนี้ครับ เรียกตัวสายนะครับจะไม่เสียบุคลิกนะครับอาจจะเสียเวลานะครับผมอาจจะแค่หัวไหล่หมุนดึงข้อศอกนะครับดึงนี้ หลอกดึงนี้ครับดึงนี้ ไม่ต้องสูงมากนะครับก็พยายามปรับหานะครับอาจจะไม่สวยเหมือนคนอื่นเขานะครับแต่ว่าเราก็พยายามฝึกฝึกให้ขนาดลำตัวฝึกเนี้ยอยู่หน้ากระจกดูนะครับต่ำไหมดูครับผมดู ถือขวดน้ำสองข้างก็ได้ริวริวนะครับริวนะครับดึงดึง ดึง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 ช้าเร็วดึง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 ช้ามันจะปวดแล้วก็เมื่อยนะครับแต่เวลาคุณวิ่งจริงๆอ่ะคุณก็สามารถใช้ตัวนี้ดึงดึง ดึงดึง ดึงครับดึง ท่าแบบนี้ก็ได้ครับพอ นะครับใต้นี้ฮึบเวียงนะครับหน้าท้องผมจะบอกว่าลดหน้าท้องไม่ได้นะครับเพราะผมหน้าท้องยังลงนะครับ นี่คือการวอร์มนะครับวอร์มเอวนะครับก่อนวิ่ง วอร์มนะครับวอร์ม นะครับ โทรศัพท์น้องกดวางได้เลย นะครับ แล้ว ยืดนะครับนะครับ นะครับยืด มันจะล้มนะครับ ยืดนะครับยืด ไปนะครับยืด
ให้ความรู้ดีมากค่ะ ไม่มีกั๊กความรู้เลย
ขอบคุณมากครับผมอาจจะซ้ำๆกันมานะครับเพราะว่าผมสอนเป็นปีแล้วครับผมก็ไม่มีความรู้ใหม่นะครับที่สอนก็เป็นจากประสบการณ์นะครับส่วนสิ่งต่างๆที่ใหม่ๆนี่ก็พูดเป็นภาษาอังกฤษหรือว่าความรู้ใหม่ๆผมเองก็ไม่ได้เรียนรู้มากมายสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่า ผมเน้นสอนในลักษณะคนที่แบบ เป็นแรงบันดาลใจให้เขาอยากมาออกกำลังกาย จากคนวิ่งโลละสิบนาทีให้มาวิ่งเป็นห้าเป็นสี่ ได้เป็นเจ็ดได้ต่อเนื่อง แล้วก็จากคนที่วิ่งแค่ติดตุ้ยได้ก็ผมก็ทำได้นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นระดับแข่งขันระดับชาติระดับประเทศเนี่ยผม ก็ไม่สามารถที่จะ ทำไม่ได้แบบนั้นนะครับแต่ก็ไม่แน่นะครับแต่ว่าก็ขอออกตัวไว้ก่อนว่าผมเน้น สอนคนกับคนที่ยังไม่เก่งไม่ใช่ว่าไปจับคนที่วิ่งดีแล้วให้มาเก่งนะครับผมคนทั้งประเทศนะครับผมก็มีคนที่ไม่เก่งค่อนข้างเยอะเรื่องวิ่งนะครับสมมติว่าร้อยคนเนี่ยคนติดตุ้ยแค่ยี่สิบแต่อีกแปดสิบเขาไม่เก่งนะครับแต่ผมอยากจะจะช่วยเขาเหล่านั้นนะครับอาจจะไม่ให้ซื้อคอร์สเรียนกับผมแต่อย่างน้อยๆก็ได้ความรู้สึกว่าวิ่งแบบนี้นี่คือในฉบับตัวผมนะครับผมผมคนใต้อาจจะพูดไม่ชัด ในตัวผมนะครับแต่ก็สื่อออกมาจากใจนะครับก็พยายามที่จะ ถ่ายทอดในสิ่งที่ตัวเองคิดว่ามันใช่ในตัวตนของผมอยู่กับคนเก่งคุณก็จะเก่งอยู่กับคนวิ่งช้าคุณก็จะช้าเพราะความคิดและการปฏิบัติตนเขาจะไม่เหมือนกันนะครับน้องเดินไปด้วยก็ได้นะครับ เพราะว่าการปฏิบัติตนของเขาถ้าเกิดคุณวิ่งช้าไม่ว่าจะวางกระเป๋าอย่างน้อยอย่างเนี้ยก็จะค่อยๆนะครับผมค่อยเดินค่อยอะไรแต่เกิดมาผมเนี่ยเช่นแม้แต่ขนาดรับน้ำอ่ะผมก็ต้อง จิบ ต้องจกต้องเจียวต้องวางนี่คือในวันที่ผมวางแผนนะครับแต่วันไหนที่ผมวิ่งช้า ชิวๆเข้าห้องน้ำบ้างเดินบ้างหยุดบ้างนะครับผมไม่ได้สนใจนะครับผมนะครับแต่วันไหนถ้าผมจริงจังแล้วถ้าสมมติว่าลงคอร์ดวันนี้กับน้องเชอรี่ผมก็จะวางแผนแล้วว่าเออเราจะวางแผนยังไงถ้าเกิดเราวิ่งสามร้อยเมตร จ็อกหนึ่งร้อยเอ้รอบนี้จะมาตรงกับที่น้ำไหมถ้าเกิดไม่ตรงน้ำเราจะวางแผนยังไงเราจะวิ่งซิกแซกเพื่อให้ได้ระยะที่เราต้องการแต่ยังค่อยๆไต่ลงมาแล้วก็สามารถฉกน้ำได้